หิวข้าวเลย มีคนเล่น อันตามมา
โอเค ไป ท้องฟ้าวันนี้ก็แจ่มใสมากเลยนะครับ โล่งถนนก็โล่งนะฮะ อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปเพชรบุรีไปดูกันว่าน้ำมันน่าเล่นแค่ไหนฮะ จะพาสาวๆไปเล่นน้ำกันนะครับ วันนี้ก็ขับมอเตอร์ไซค์ชมวิว ไอ้นาเกลือไปก่อนนะฮะ กับบรรยากาศโล่งๆสวยๆเลยนะครับ วันนี้เราจะพาสาวๆไปเล่นน้ำทะเลนะที่หาดเพชรบุรีนะฮะ หาดเจ้าสำราญนะฮะ ก็ช่วงนี้น้ำไม่รู้จะน่าเล่นแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวเราพาไปชมทะเลกันนะฮะ วันนี้เราเข้ามาซี่เส้นทางเลียบชายชายทะเลนะฮะ ชายทะเลแถวเพชรบุรีนะฮะ ทางเป็นทางลัดนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ก็เข้ามาที่ตรงยุ้งแถวยุงเกลือ ยุงเกลือเพชรบุรีนะฮะ ที่จะออกไปหาดสำราญนะฮะ มีแต่บ่อเกลือทั้งนั้นเลยครับ อากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสมากนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันข้างในกันนะครับ ว่าทะเลน้ำจะน่าเล่นแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวพาสาวๆไปเล่นน้ำกัน เส้นทางก็วิวสวยมากครับ ท้องฟ้าโล่งนะฮะ เห็นบ่อน้ำบ่อเกลือนะฮะ เห็นไกลๆลูกหูลูกตาจะเป็นภูเขานะฮะ แล้วก็จะมียุงเกลือนะครับ ที่เขาทำยุงไว้เก็บเกลือนะฮะ ตรงนู้นมองไกลเห็นภูเขานะฮะ เห็นไกลมากนะฮะ วิวสวยนะฮะ มองไปโล่งดีฮะ ท้องฟ้าก็แบบไม่ร้อนมาก คือครึ้มนิดๆนะฮะระยะทางตอนไปนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลนะฮะ ใช้น้ำมันแปด ประมาณ แปดสิบ บาทนะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลนะฮะ ตกน้ำมัน แปดสิบ บาทนะฮะ ก็ อาร์ สิบห้า ประหยัดน้ำมันมากนะครับเดี๋ยวเราจะถึงกันแล้วนะครับ เข้าไปชมกันข้างในกันว่าสวยแค่ไหนนะครับ ฮะ เสื้อสวย นี่นี่ต้องใส่ตัวนี้ เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูทำเลก่อน <laughs> ดู ดูลาดเราก่อนครับ สืบสืบลาดเราก่อน นี่สาวๆเปลี่ยนชุด
เห็นกางเกง
อืม
เสื้อไม่เกี่ยว
นู่นนอนนู่นนอน
ไม่ไปเหรอ
นู่นสบายชิว
ไปลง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  โอ้ยยุงกัดนี่แป๊บเดียว นาทีดำปื้อเลย เธอไม่ใส่ไอ้นั่นมาเด้เธอก็คือเอาอัน ที่มันแดดอะเดีย
ดูท่ากินท่ากินนาง <laughs> เต็มปาก
เอามาด้วย อันนี้น้ำจิ้มอร่อยเจ้า นะ เนี่ยอร่อย
ทำอะไรวะ <laughs> เสยผมหน่อยเสยผมหน่อย อ๋อเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
เอายาง
เซอร์นี่คือมาเซอร์
นี่แหละเพราะโควิดเลยยาว
แล้วมียาง
โควิดหายทีนี้เสียดายนะ
อืม
เอาเอามา หาก่อน อ้าวยาง
เดี๋ยวจะพาสาวๆไปเดินริมทะเลนะฮะไปถ่ายแบบสองคน เดี๋ยวพาสาวไปเดินถ่ายแบบ
น่าเล่นไหมดำมาก
เออ ไม่ดำลงไปดิ
ข้าวเหนียวกินไหม อ๋อ มีแต่ข้าวเหนียว
นี่แขกอะไรมาเนี่ย <laughs> อ๋อแขกถือส้มตำมา เฮ้ยเมื่อกี้ลงไปลงลงไปครึ่งขาเลย ลงไปเล่นตะกี้ดิ มันต้องมีเชือกชูชีพอ่ะ วันนี้กินข้าวบรรยากาศข้างทะเล เฮ้ยแต่น้ำก็น่าเล่นนะเล่นได้เล่นได้ไม่ถึงกับแย่เท่าไหร่ มาเล่นกันได้เลย น้ำใสไปดูไปดูใกล้ๆมันใสนะแต่มองไกลไม่ค่อยใสไปดูใกล้ใส
ดูเลยมันไม่ใส่อ่ะ
ฮะอะไร
แล้วขยับ
ไม่กินอ่ะ
กินกินไป
นี่พูดลาวได้ด้วยนี่เข้ากันเลยนะ
แค่นี้ อุ้ยตอนรถมามันไม่ดำแล้วเนี่ย
อุ้ยอีต้นอะไรเขียว
นี่นี่นี่ยังไม่ดำเท่าไหร่
อะไรไม่ดำ
ตอนรถมาไม่ดำเลยวะ
ดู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  ว่าดำยังไหนวะ
เออ
ดำดำ
วันนี้เราจะมากินที่นี่แหละหาดเจ้าสำราญนะไป
นี่เหรอหาด
คือเรามาใกล้ๆไม่ได้ไปไกลนะครับเพราะว่าเวลามีจำกัดใช่ไหม
จับยาก
แต่ถ้าเวลาไม่มีจำกัดผมไปน้ำใสแน่นอนครับ เพราะว่ามันก็ต่างคนก็ต่างทำงานช่วงเช้าเราต้องต้องรีบเช้าเย็นกลับฮะรีบไปรีบกลับนะฮะคืออย่างนี้ฮะเดี๋ยวเล่นน้ำสักหน่อย
ไอ้เมื่อบ่ทัน
เฮ้ยใส่รูปชูชีพก่อนยังไม่เล่นไม่ได้
เอาไปติ๊กตอกนะ
ใส่ชูชีพก่อน อย่าเพิ่งลงไป ต้องใส่เสื้อชูชีพก่อน อยู่แถวนี้ได้อยู่แถวนี้ได้
ต้องไหนวะ ไว้
ย้อนแสงดำปีเลย <laughs> ถ้าไม่มีย้อนแสงมันดำเลย
เอาใกล้ๆ มันไกล ไปตรงนั้น อะไรโลก
ไปใส่ชูชีพ <laughs> เดี๋ยวเราให้สาวๆไปใส่เสื้อชูชีพก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยลงมาเล่นใหม่นะครับ
จะลงเหรอ จะลงเหรอ
สองสาวหันมาเลย เออถ่ายรูปเลยถ่ายมา เออ
เดินเย็นเดินเย็น
โต้ขึ้นดิโต้ขึ้นดิถ่ายรูปโต้ขึ้นดิ มีขึ้นโต้เลยอ่ะ มาแล้วมาแล้ว ไปได้วิวสวยไปได้มุมสวยด้วย
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยวนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไรมาลงใหม่นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ กับ วันนี้ก็มาถ่ายที่หาดเจ้าสำราญฮะน้ำก็ตกลงแล้วคือเล่นได้นะครับ โอเคนะฮะ